มาเบิ่งเขมรกรีดยาง
คุณเนาะ
วิธีใหม่
เห็นบ่ เห็นไหม
อู้มันคือย่อยดีแท้วะ
ย่อยบ่เขาค่อยโป๊ะบัดนี้พี่น้องเลย เออ การกรีดยางพี่น้องคันน้ำยางผู้ใดบ่ออกบอกโลดนี่ เพิ่นสิไปเฮ็ดไห้นี่นี่เอาแบบนี้โลดนี่โอ้ยสุดยอดเลย
อืมนี่ น้ำบ่ออกยางบ่ออกเฮ็ดจังซี่พี่น้องเอ้ยจังซี่
เออนี่เห็นบ่ เบิ่งการเปลี่ยนตัวอู้ไหลแห้งก็เก่าบาดนี่เอ้าบาดนี่
นี่จังซี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
เจ้าคุณ
พูด พี่น้องเออ
บาดเธอแบบนี้ก็มือละ
พูดโอ้ไหลขังนี่ก็มีพูด
มือละสองปูแล้วบาดนี่คุณ
อืม
โอ้ยคักขนาดพี่น้องบาดนี่คุณ
เฮ้ย อืม
นี่ผู้ใดกรีดยางบอกบอกเลยพี่น้องบอกเพิ่นเลยเพิ่นสิจัดการให้แต่ปูนึงเลยเด้อเดี๋ยวเมื่อใส่หมูมัน
โอ้หมากยางหมากนี่คือเป็นตาแซ่บแท้วะ
ไม่ไม่อะไม่ลอย ไม่ลอย
อ๋อ
เอา
ชื่อโพด
เอาเอา
อุละนอ แม่หมายเอ้ย
<laughs>
ฟังเด้อน้อยฟังให้ละเอียดผมสิเว้าเรื่องเขียดไอ้ตามทงตามหน้าเขียดเกิดมาโตน้อยโตใหญ่มันก็มีน้อยไผคือกันกับคนหอดยำฝนตกจากจากเขียดขั้นขากบักอึงปักออมพอแล้ว
<laughs>